ออกมาแล้วเอาละเว้ยไหนเมื่อไหนเมื่อกรรมการตีรันฟันธงดังสนั่นทั่วคุ้งน้ำบริหารพัทยาบอกว่าออกมาแล้วมันจริงๆด้วยออกมาได้โมมันสำหรับคำสิงนุ่งเก่งลิงโชคสนาอยู่ในทีวีแต่ว่าไม่ได้แล้วก็ไม่ได้พูดเล่นเหมือนอาจารย์เป็ดไปยืนชักว่าวอยู่ที่สนามหลวงยิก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 แต่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีต่างคนต่างกันยี่มาดูที่ว่าทางด้านไทยแลนด์ไทยแลนด์ในเสื้อสีดำจะล้างแค้นเอาไว้เอาไว้เยโรบดเยโรบดไลเยโรบดไลบดไลบีไลขยี้ตามหนีขึ้นมาส่วนทางด้านทางด้านอินเดียอินเดียเอาไว้เอาไว้กินบดกินบดไลยิงตามมาต่างกูหูดีมันปาตะโกแยกจากกันไม่ได้เลยว่าหัวเรือเสมอเสมอยังดูไม่ออกบอกว่าได้ว่าใครเป็นหมู่ใครเป็นจ่าใครเป็นผู้ว่าในอำเภอรู้แต่ว่าตอนนี้ทางด้านทางด้านทีมไทยแลนด์นำอยู่เล็กน้อ
เอาเลยว่าไทยแลนด์จะนำอยู่เล็กน้อยหรือว่าในรอบชิงชนะเลิศหรือว่าไทยแลนด์จะคว้าอีกหนึ่งเหรียญทองได้หรือไม่ได้เข้าสู่ในช่วง
ย
ห้าสิบ เมตรสุดท้ายไทยแลนด์เปิดเลยหัวของและแก้ดูที่ว่าจะทันไหมอินเดียอินเดียแซงขึ้นมาจะทันไหมจะทันไหมเรียกว่าพายระเบิดระเบิดหรือว่าไทยแลนด์หรือว่าพายระเบิดระเบิดเข้า
แล้วก็ทันไม่ทัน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  แล้วก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
เข้าตรอกให้ถูกธรรมเนียมนอกจากต้องเตรียมหัวใจต้องเตรียมของให้พ่อแม่แต่ชั่วโมงเนี้ยทุกบ้านก็ยังแย่ๆเรื่องข้าวของแพงนั่นแหละที่เป็นเพื่อนซีกัน
โอ้ก็ดูตามสายตาก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
อีกหนึ่งเหรียญแล้วอีกแล้วใช่ไหมคุณพี่
อ่า
ครับ
น้ำใจเอ็กซ์ตร้าท่านมอบให้ค่ะเป็นของกำนัน ก่อนจะ